ขั้วแมงช้างพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้อง ขั้วแมงช้าง
สบายดีป้าลุง กินข้าวนำยูกิ่เด้อ แมงช้าง
ขั้วแมงช้างพี่น้อง
กินข้าวกับแมงช้าง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ จำปาปีแล้วเนี่ย
ประเดี๋ยวนะ ตีนใจได้ สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังแนวนั้นนั่นเหรอ
หมู่สบายดี ไปประเดี๋ยวตีนใจ
ขั้วแมงช้าง
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันดิบลูก มันดิบ มันบ่เอาไว้นี่
มันหนาวเป็นสิ่งแค่ตาผิวกับมันเศร้า มันหนาว
มันกินแล้ว ผ้ามันลายเดี๋ยว มาลงมา
เออ ดิบอันนี้นะ แล้วก็เปรี้ยวโต
มีปลาเพี้ย มีใบตุ เพี้ยบ่มีเลยนะ บ่ได้ลง สาธุ
อย่าเทิบลูก อย่าเทิบ เออ
อืม
จักไปจักปูจักปาก
มันยังบ่
อันยังลูก
เออ มันดิบเลยนะ
กินเด้อ
เดี๋ยว
ประตูเปลี่ยนตัวดีบ่ใจ
เอามึงได้อันนั้นมึงบริจาคดี
จัง
หืมอืม หืม
เมื่อนี้นะเนี่ย
จักวันที่ มื้ออื่นต้นอัน มาเมจิท่าให้มา เดตีนมา เดมา ท่า เดออก
มันมาทาสีเล็บได้ค่ะแม่
เออ หมักข้า
เหลือผู้เดียว
มือมือเด้มือมือมือ
โอ้แดงมากโอ้ โอ้ยงามมาลูก อ้าว
โอ้ย
ไม่ใช่ท่าหายแดง
แม่ไปซื้อสีเล็บมาถ่ายเด้อ
ใช้ลูกใช้ใช้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งไป
ได้ไหมสีเล็บบ่ยังบ่
อ้าวโอ
จ้าคือเห็นอยู่
้ แดงอะไร
กันยัง
แดงอะไร
สีแดง
มันหมักแดงทาสีเล็บ
สีกุหลาบ
เดี๋ยว มันจะไฟ
แม่ไปแล้วแม่
ใจลูกเบิ่งห้ามแม่ห้าม
เบิ่งระบะ
งามเด้
หัว
งามเด้
เอาที่
โอ้ยอยากเลี้ยงโปรตีนดิ
ว้า
ไปเอาไปใจมาสี
ว้าว้าไม่เอามาท่าข้อเลย
ดูอยากให้เบิ่งนะแม่แม่จะเบิ่งดูเอาตีนหยกขึ้น
เครื่องอ่ะ
ไปเป่าไว้ โอ้ จักสวยาแดงว่าแม่นสีเล็บ
สีเล็บนั่นนี่ถ้าเอาไปใส่เนาะ
คนงาม คนงามเอ้ย งามแท้หวา เออ แน่มึงเอาเบิ่งแล้วบ่สิว่าบ่ได้ แม่โตมันสิไปไหน เพิ่นแม่จะไปซื้อมาทาให้
สอนแล้วเป็นขู่
อืม
น้องเอ้ย ไปนั่งรถของพี่น้อง
กินหยังแมงสาบ มี
ข้าวทุกวัน
มีบ่ได้นี่ เบิ่งก่อน
มันแก่บ่
ต้มเนาะ
เออ มันแก่แล้วนั่น
นี่ไม่ใช่โคมน้อย แม่ โคมน้อยตัวนี้ เขาเวียนในกระต่าย
โอ้ย มา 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 มา
เอ๊ะ
เรื่องงาน
เฮานี่เวียน
น่า
โอ้ย พื้นในท่าสีเล็บแม่
ฮะ
ว่าในท่าสีเล็บเธอจะไปอยู่ที่นี่
เมื่อกีตาร์ให้เนาะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ฉลาดไผเอามาเขียนนั่นนี่
ซาร่า
มันเป็นเจ้าหน้าที่
นั่นแหละ ซาร่า
นี่มันอะไร
เป็นอะไรเราเจ้า
อ๋อ นอนมันตกนะ โคมอะ
ยักษ์หัวแก้ว
เอามา มาพี่กีตาร์ให้มันเนี่ย
เอาท่าสีเล็บให้มันแม่
เอาไปเม็ดตรงไหนอะ
กล่องกระจักดักลง
โอ้ย นอนข้าง
คือเป็นเจ็บนี่
โอ้ย อยากทาสีเล็บส่วนได้สนะ คนมักสวยมักงามมันเป็นเท่านั้นแหละ
แม่ใหญ่กระตาใส่ลาย
เอ้ย งามเด้ เด้ ตบมืออีก ท่างามๆ แน่ ท่ากะท่านิ้วตีนอันนี้ก็ดี
ห่วย กูบ่เห็นอยู่
โพดอยากยังอยู่
ให้แม่ช่วยท่านะ
แม่
แม่ ให้แม่ช่วยท่านะ
เจ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้น ว่านิ้วตีน
แม่
โพด บ่แม่นเล็บกระต่วยไปจะเฮ็ดอีหยัง
ให้แม่ช่วยท่านะ
เอามา เออ เบิ่งนะจ๊ะ อย่าตี
เดี๋ยวกูท่าจังได้ กูจะไปยังกินเบิร์ดกินเบิร์ดแล้วก็ท่าโลด กูบ่หับนั่นนะ บ่แม่นนิ้วตีนกะท่า แล้วตัดเล็บให้ลูกให้หลานก็จะไปตัดสีตัดหยังเขานะ
ตัดหนังหัวบักเตะ อ้าว มันไปเอาตีนถูกันเลย
เอาจุ่มท่ามันแล้วให้มัน มันแหนบ อู้
เพราะอะไรมันเปื้อนไปแหละ
ใส่มือ
มา มา เป่าให้ก่อน เพียง เพียงมันดูถูไปเบิดเลย
ของข้าจะขาด
อ้าว ผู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 
อีอย่างงั้นไปไปนั่น
ท่าแม่
เบื้องนี่ท่ามันถั่วเลยแม่อะ
ท่าให้มันทั่วเบื้องนี่นะ
นิ้วนี้ยังบ่ทั่ว
ผ้า ผ้า
พอแล้ว งัดขึ้นมาได้แล้ว
ต้องเอาจ้อนหมูท่า
เออ ไทยลูกไทย โอ้แม่ก็สะอาดเลย
แม่เอ้ย มาท่า
ไป มา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จิ้มมือมา
อย่าจับนะ อีป้ามือเนาะ
ไป ไป มันจะบ่ติง อย่าติง อย่าติง
ปะมันปะ
มา ลูกมา มาทาเล็บให้มา
ปะ ปะ ปะ
ทาเล็บ เล็บ
บ่ทากะซ่าง มือมันสิจ้วยไปสิ
อันนี้
เออ มา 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 แม่ทาให้
มันสิว่าแม่ใหญ่สิฆ่ากูบ่นี่บ่
ปะอี ปะน้องมานี่ฮอดลูก
ปะ
จ่าย
เป่า เป่า เป่า
เบิ่ง เบิ่ง เอาให้
เป่า เพียง เออ เป่า เป่าให้น้อง เออ มันแห้งไว
สมมุติว่ามันสิไปให้พ่อใหญ่มันเบิ่งเด้อ สมมุติเด้อ เห็นบ่ หาเห็นบ่ เชื่องเด้อบัดนี้ เชื่องเด้อ
เอ้ย มา มือน่ะ มือ เอาบักแม่ แม่ผมเอาไปแล้ว
เอาแม่ เอามาแม่
เอาไปเชื่อง ไปเชื่อง มาจ้า จ้า เล็บไปมา เหยียดมา
ท่า ท่า เหยียด
เหยียด
มือ ตรงตรง ถ้าอยากท่ามือนั้น ระวังสิ้นไม่ไงเป็ดสีแดงเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วแม่
ไปเ
ไปเชื่อง
ดึงแม่
ไปเชื่องเนี่ย โอ้ย บักอีรถ แม่ยังมึง
มึงอัน แล้วบักอันนี้นะ
อะไร มึงไปอ้างมันเห็นยังบ่
บ่จัก เออ กระถึกอยู่บ้านนี่
ไปเห็นยัง
จัก มึงดื้อ งามเด้
เอ้ย อย่าเฮ็ด
งามเด้ สีสันสดใส
เอ้ย
น้องป้าแม่วงอยู่แล้วก็วางเลย แล้วไหนก็ลอง
ตีนน้อยงาม
กระโปรงเองแหละ
แน่นเลย ส่ำนี้แหละพี่น้อง